สวัสดีครับ FC ช่องคุณลำใยพระสมเด็จมาดูการแข่งขันนี่ระดับ แชมป์ทั้งนั้นนะครับ อดีตนี่สุดยอดทั้งนั้นเลย ทีมประเทศไทย
จัดไป เจ็ดขวดครับ
10 ขวด10 ขวดก็ได้
เออ10 ขวดไปเลย
10 ขวดไปเลย 10 ขวดไปเลย
แชมป์เอง
0-0
เอ๊ะไอ้ที่ไปง้อน้ำก็เจ้าว่าซื้อมาน้ำอยู่
ผมว่าได้กินอย่างนี้ได้เลย
1-0
เอกอาอยู่ดูอยู่
กรรมการตัดสินได้ว่าที่สุดแล้ว
ให้เขาเสิร์ฟเอาไปเขาเสิร์ฟ เขาเฟียพ่อ
มีน้ำใจน้ำเงินต้องมีน้ำใจ
เฮ้ยเจ็บตัวหรอ
เดินเข้าไปไหน
โอ้เก้าอี้กรรมการที่สมศักดิ์ศรีเดี๋ยว
0-0
นั่นแหละ นั่นแหละ เอาไป
ได้แต้ม 1-0
เคลียร์เลยด้วยจบเกมเคลียร์เลยด้วยสายยศ
มาสนร่มเกล้ารับไปครับ มาเน็ต
หลุดเลยเดี๋ยววะ มาแล้ว
หายากนะลูกอย่างเงี้ย หาดูยาก
1เท่ากัน
โอเค
1-1
เออหยุดโหดเกิน
ได้แต้ม 2-1
มันหาเบิ่งยากเลยจับลูก
มาสายนี่แสดงว่าบวกมาเยอะเนี่ยมาเต็มข้องเลยเนี่ย
2-1
มาโอ้ยเตียบไป
เปลี่ยน 2เท่ากัน
นี่แหละ ตะฟ้องไปแล้วกันเลย
2-2
เตะทิ้งไปเลย
เปลี่ยน 3-2
ที่ขวดเดี๋ยวโอเค
3-2
ปวดผมพูดด้วยเนาะ
3-2
น้ำ20 ขวด
ได้แต้ม 4-2 น้ำ10 ขวด ได้แต้ม 5-2 น้ำ10 ขวดครับมันใจ
ครับครับก่อนเลย
น้ำ15 ขวด
เดี๋ยวลงยังเล่น
แพ้รถถังจะกินอะไร
น้ำ10 ขวด
เอ้าเล่นเลยครับทีนี้ เออเอาละ เฮ้ย
เตะทิ้งไป
เบาเบาเบา โอ้โหบอกให้เบาแล้วอย่างนี้เอาแรง
ได้แต้ม6-2น้ำ10 ขวด
ตัวร้ายตัวร้าย บอกให้เบาเขาไม่ยอมเบาเลย
เฮ้ย เต่ามันต้องมีเปิดเพลงนี้ด้วยว่าเต่า
เขาหมดทางสู้แล้ว หันหลังให้แล้วก็เบา
เป็นลางสังหรณ์
โอ้ยแค่6-2เอง
6-2
เตะทิ้งไป
หนักเลย
แค่นี้เองแค่นี้เอง
ไม่หนักเขาไม่ตายนะ
แค่นี้เอง
เปลี่ยน3-6น้ำ10 ขวดสายเย็นสายเย็น เปลี่ยน7-3 7-3
โอ้ยมันลอย
6
ลอย
7 4-7
ว่ามันมาได้
เฮ้ยยงยุทธมันดูไม่ออกมันอ่ะ
โอ้ยเจ็ดครับ ศัตรูเย็นความนะ แต้ม
เปลี่ยน8-4น้ำ10 ขวด8
เตะทิ้งไป
ตายเดี๋ยวโอ้
อย่านะหยุดอย่านะ
หนักเลย
ถ้าเจ้าไม่ตายข้าก็พร้อมที่จะตายเอง
ได้แต้ม 9-4น้ำ10 ขวด
อย่าใจดีกับศัตรู หมดเลยนะ ครับ
9-4
พอ
เฮ้ยเอ็งไม่ให้กำลังใจพี่ชายเลย
9-4
พอ
หนักเลยหนักเลยหนักเลย
นั่นแหละ
โอ้ย
เนี่ยถ้าทำงี้แต่แรกชนะไปแล้ว
หนักเลยตอนนี้แหละมันไม่ยอมจะไปหนักตอนไหนหรอก
พอมาเดียวนะ
เขาได้เกมอยู่แล้ว เปลี่ยน5-9
เฮ้ยบอกว่าเป็นบอก
ยงยุทธซันแบ็กเลย
เป็นการปาดพอ
ข้ามเน็ตไปไม่ออกก็
โอ้ วันนี้อากาศเป็นใจเนี่ยเมฆก็มาเริ่มเลย ไม่ได้ยังเที่ยงอ่ะเนี่ย
ถ้าไม่ออกก็ลงแค่นั้นเองอ่ะ มีอยู่สองอย่าง
เหมือนเร็วเร็วดิโอ้
เพิ่งไปนะ
แต่กลัวมันจะไม่ข้าม
แต้มต่อ
5-9 5-9น้ำ10 ขวด
เรากินเลยวะ
เอาได้แต้ม 6-9น้ำ10
เรากินเลยวะ
ขวด
แม่งเลย
เอาได้แต้ม7-9
เท่าไหร่
7-9
เอาพอไป
น้ำ10 ขวด
พอไม่มีคำว่าพอ โอ้ร้อย ไม่มีคำว่าพอ
8-9ได้แต้ม
มวยเนี่ยเขาว่ามวยเดิมพันขนาดแพ้นี่
8-9
มวยเดิมพัน
เอา เออไปที่หัวเร็ว เอา เออยอมเอา
เปลี่ยน10-8
แรงไป
ขอสองลูกได้เลยเขาเอาให้นะ แต้ม
10-9
สูงเลย
10-8
8
เอากรรมการมั่วแล้ว
มั่วแล้วอยู่การมั่วแล้ว
มา เว้ย
ยังไม่ตายนะยังไม่ตายนะ
ไป เรียบร้อย หลัง ไป จัดไปวัน เอ้ย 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 ยังอีก ยังไม่ตายอีก ยังไม่ตายอีกออก
อ๋อลงครับลง
ตายยากตายเย็น
งูตายเอง
แรงใจแม่ปอไว้
ถ้าเจ้าไม่ตาย ข้าก็พร้อมที่จะตายเอง
บอ11 11-8
หนึ่งเก้ากันบอก
11-8 9 กรรมการนับเกิน
11-8เอา กรรมการนับอยู่กรรมการกำชิ้น
เดี๋ยวกอง
อุ้ย
กลาง
ออกเรียบร้อย
ไม่ได้แล้วเปลี่ยน9 ต่อ11
หันป้าละกันลูกว่าเลยหรอ
แทนที่จะบอกกรรมการตรงฉินกรรมการกลางฉินเนี่ยฟัง
เท่าไหร่
<laughs> กรรมการหมอยเมื่อยเลย
ไม่ได้ชมนี่
9-4แล้วว่า ไป
เฮ้ยโอ้ยลงเดียวพื้นไปเลย
ได้แต้ม10-11
โอ้ยเรียบร้อย
เปลี่ยน2-10
ไป
12-10
เยี่ยมมาก เอา เฮ้ย แก่แล้วโอ้ยปล่อยไว้ เยี่ยมมาก
ได้แล้วได้แล้วได้แล้วไม่ตายนะ
เถียงเหรอ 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 เถียงเหรอ
โอ้
กรรมการลองไม่เยอะ
มันเสียยังเมื่อกี้
ไม่เสียครับไม่เสียเหลี่ยมเมื่อกี้นี่เหลี่ยมดีมากนะถ้ามันไม่ออกแล้วโอ้โห
เรียก
มันเสียกระบวนหมดเลยแม่
กรรมการลองไม่เยอะ
โอ้จะไม่ออกเมื่อกี้นี่โอ้โห
11-2
เอาเพื่อนขยับนี่มันเดี๋ยวมัน
1-2ครับ
แอบไปไหนหน่อย
โอ้
2 เท่ากัน
ยังไม่ชนะเลยดีใจแล้ว
กรรมการลองมาเยอะโอ้ยเขากำลัง
โอ้ยกำลังเข้าได้เข้าเข็ม
2-2
ไปสุดยอด
เฮ้ย เปลี่ยน 3-2โอ้ยเสี่ยมือทอนเพิ่น เสี่ยมือทอน
เอาเราจะมีการโค่นแชมป์กันงานนี้ครับ เอาละครับแก้คืนตั้งหลักได้แล้วเอา ดูลูกเสิร์ฟลูกนี้ให้ดีๆนะครับหมายเลข18ตื่นเต้นที่สุดเลย
ครับ ดูดีๆเสิร์ฟดีๆ
เสี่ยมือทอน
30 บวกจับนะ
โอเคครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามขอบคุณมากครับชนะไป หมายเลข18เจ็บหน้าผากแล้วโขกอย่างแรงครับ อาจารย์โขกอย่างแรงเจ็บหน้าผากเลย <laughs> กดไลค์กดแชร์กดติดตามขอบคุณมากครับสวัสดีครับ